ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในป่า หมู่บ้านแห่งนี้มีต้นตะเคียนอยู่ ต้นใหญ่หน้าหมู่บ้าน เอ้ย อย่าไปยุ่งกับต้นตะเคียนนะ ต้นตะเคียนนี่มันน่ากลัว เด็กสาวชื่อมิงไม่กลัวเดินเข้าไปที่ต้นตะเคียน ใช้ขวานฟันกิ่งต้นตะเคียน เพื่อจะเอาไปทำบ้าน และแล้วฟันเสร็จ มิงก็กลับบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานต่อ ตอนนี้เก็บข้าวของเข้านอนดีกว่า ตกดึกมิงนอนหลับอยู่ นางตะเคียนออกมาตามล่ามิง แกใช่ไหมที่ไปควันต้นตะเคียน มิงตกใจตื่น ขึ้นมานั่งคิดอยู่สักพักว่าเกิดอะไรขึ้น รุ่งเช้าเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ชาวบ้านบอกว่าอย่ามายุ่งกับต้นตะเคียนนะ ต้นตะเคียนต้นนี้ร้ายและดุ มีผีนางตะเคียนสิงอยู่ มิงไม่เชื่อฟังกลับไปบ้าน แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้จะไปโค่นต้นตะเคียนทิ้ง ไม่กลัวแกหรอก แน่จริงออกมาเลย ทันใดนั้น ผีนางตะเคียนก็โผล่ออกมาจากต้นตะเคียน แล้วเข้ามาขยำคอของมิน แกต้องตาย แกมาลบหลู่ข้า <laughs> แกต้องตาย พอดีชาวบ้านเดินมา เอ้ยอย่าเลยสงสาร นางมิงมันไม่รู้เรื่อง นางมิงสำนึกผิด เข้ามากราบไหว้ขออภัยต้นตะเคียน เข้ามาจุดธูปถวายสิ่งของ นางตะเคียนเห็นว่ามิงกลับใจ ก็ไม่เอาเรื่อง ตั้งแต่นั้นมา มิงเด็กสาวในหมู่บ้านก็มาพัฒนาต้นตะเคียนปลูกดอกไม้เด็กๆในหมู่บ้านออกมาวิ่งเล่นอย่างมีความสุข คืนนั้นขณะที่มิงนอนหลับฝันเห็นต้นตะเคียน นางตะเคียนออกมาเข้าฝันในทางเรื่องที่ดี นางมิงก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยจากคนที่ไม่เชื่อถือสิ่งโชคร้าย วันนี้นางมิงก็มาถวายทุกอย่างแล้วก็ไร่รำในคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านอยู่อย่างมีความสุขไม่มีอะไร ทุกคนฝันเห็นและบางคนเคยเห็นนางตะเคียนสิงอยู่ในต้นตะเคียน เรื่องก็มีประมาณนี้ ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผีนางตะเคียน ขอให้หมู่บ้านนี้อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป เอื้อ